ค่ะวันนี้ก็มานะคะพามาเยี่ยม พี่ชายนะคะแท้ๆของพี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ
ครับ คุณทุ่มครับ ขอเสียงหน่อยครับ
นะคะเป็น พี่ชายนะคะคุณพ่อเดียวกันคุณแม่เดียวกันกับพี่หนุ่มสุรินทร์เลยนะคะเป็นลูกคนแรกของคุณแม่
ก็จากกันมาตั้งแต่เด็กเลย
คุณแม่จิงโจ้ใช่ไหมคะคุณแม่ของพี่หนุ่ม
ก็จากมากันมาตั้งแต่เด็ก
ก็จากกันมาตั้งแต่เด็กๆเลยก็แสดงว่าตอนเด็กเขาเคยเห็นกันใช่ไหม ใช่ไหมคะคุณแม่
น่าจะไม่เคยเห็นกันหรอก
ก็ หนูเองก็เพิ่งรู้เมื่อปีที่แล้วนะคะว่าพี่ชายแท้ๆของพี่หนุ่มนะคะอยู่ที่นี่นะคะ นี่ก็เพิ่ง ฝนตกนะคะก็จะแฉะนิดนึงนะคะแล้วเชือกนี้ชื่อพี่บุญทุ่มนะคะเป็น พี่ชายนะคะ พี่หนุ่มสุรินทร์นะคะ ก็อยากหาโอกาสมาถ่ายนานแล้วนะคะแต่ว่าก็ไม่กล้ามานะคะวันนี้ก็ได้มาเยี่ยมนะคะ
ล่าสีไทยล่าสี งาใหญ่ดีเนาะ
ใช่ค่ะ ลักษณะก็จะคล้ายๆกันเลยนะคะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามีโอกาสเดี๋ยวก็คงได้มาถ่ายรูปคู่กันเนาะคุณแม่
ใช่ช่วงงานประจำปีบ้านเรา
น่าจะมีช่วงงานประจำปีนะคะเพราะว่าจากบ้านพี่หนุ่มเดินลงมานี่ก็ไกลมากๆเลยนะคะเดินลงมาในหมู่บ้านนะคะ ยิ่งสภาพอากาศก็คือฝนตกทางแฉะด้วยนะคะ
ถามคุณยายว่าอายุกี่ปีแล้ว
อายุกี่ปีแล้วคะ
25 ปีจ้ะ
25 ป
25
ี
เป็น ตอนนี้เปิดช่องชื่อบุญทุ่มเสียงใสค่ะ
ก็ม
อ๋อเสียงีใสจริงๆเลย
ชื่อช่องด้วยนะคะชื่อว่า
จ้ะบุญทุ่มเสียงใส จ้ะ
บุญทุ่มเสียงใสนะคะก็สามารถเข้าไปติดตาม พี่ชายได้นะคะพี่ชายพี่หนุ่มสุรินทร์
คล้ายกันนะคะหน้าตา
คล้ายๆกันเลยนะคะรูปทรง
คล้ายกันมากเลย
รู้สึกว่าเขาจะสูงกว่าเนาะใช่ไหม
เอาก็เป็นพี่ก็ต้องสูงกว่าอยู่แล้วแหละลูก
ลักษณะนะคะสวยมากเลย
นี่คือ หลังฝนตกนะคะก็แฉะนิดหน่อยนะคะนิดนึงนะคะ
งานก็ใหญ่นะคะอนา
โยนเก่ง
มือโยนค่ะพี่หนุ่มก็มือโยนเหมือนกัน
โยน
โอ้โหนุ่นใช่ไหมคะฝีมือเขา
จ้ะฝีมือเขาหมดเลย
เมื่อก่อนพี่หนุ่มก็เป็นอย่างนี้เลยค่ะ
อันนี้ต้องกั้นไว้เพราะว่าไม่งั้นก็คนเดินผ่านไปผ่านมาก็จะโดนลูกกระสุน
แต่ก่อนพี่หนุ่มก็โยนถูกหัวคนเหมือน
ไม่รู้
เมื่อก่อนพี่หนุ่มก็เป็นแบบนี้เลยนะคะ
กันเอาหัวสับปะรดโยน
ตั้งแต่ที่พาเขาไปอยู่กับพี่เป๊ปซี่ตั้งแต่นั้นก็เปลี่ยนจากโยนไปร้องแทนนะคะ
แต่เดี๋ยวนี้เขาไม่โยนแล้ว
ใช่ค่ะ ก็จะเป็นช้างขี้เล่นนะคะ แต่อันนี้เขาจะชอบขุดหลุมมันกับพี่หนุ่มเลยนะคะ สังเกตมีหลุมเต็มเลย
อุ้ยความคิดอ่อนเลยนี่กูจะสมเนี่ย แล้วโซแล้วในวาเลยนะ เลยจอฮะ
อันนี้ก็พามาเยี่ยมนะคะ
ใหญ่
ก็
ความคิดสุดยอดเลย
ถ้าเกิดว่า
เวลาเธอทีเดียวไอเพียงส่งอะไร
มีโอกาสที่จะได้มาเจอกันก็น่าจะเป็นช่วงเดือนพฤษภานะคะ ถ้าเกิดว่ามีงานประจำปีนะคะ ได้ลงมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากติดตามช่องของพี่ชายของพี่หนุ่มด้วยนะคะ แล้วถ้ามีโอกาสได้เจอกันแน่นอนนะคะ ได้มาถ่ายรูปคู่กันแน่นอนนะคะ อันนี้ก็ นะคะ ฝนตกเพิ่งหายตกเมื่อกี้นะคะ เพิ่งหยุดตกนะคะ ก็ถ้าเจอกันอีกครั้งหนึ่งก็จะรอทั้งสองเชือกเลยนะคะ ก็ในอนาคตงานพี่หนุ่มก็น่าจะเป็นอย่างนี้นะคะ ก็คือจะใหญ่
รอคนละแบบ
ใหญ่ยาวค่ะ เสียงก็คล้ายๆกันนะคะ สังเกตเสียงพี่หนุ่มกับพี่บุญทุ่มนะคะ อันนี้ชอบกินหญ้านี้เหมือนกันใช่ไหมคะนี่
ชอบกินย่างนะคะ
ชอบกินหญ้าอ่อนนะคะ หญ้ามัดนะคะ เป็นหญ้าใบข้าวนะคะ
ถ้าได้กินกล้วยก็ชอบอม
อันนี้เขากินอ้อยแล้วก็คายไหมคะ หรือว่ากลืนทั้งกากเลย
อันนี้กลืน
อ๋อ อันนี้กลืน
จ้ะไม่คาย
แต่ตัวสูงมากๆเลยนะคะ ขายาวนะคะ งาก็ยาวด้วยนะคะ ก็เป็นพี่ชายแท้ๆนะคะ คุณพ่อชื่อทองเงิน คุณแม่ชื่อ
ใส่เงินใส่เงิน
พายเงินนะคะ
ไม่ใช่นวล
ฮะคุณแม่ชื่ออะไรนะ
นวลสีนวลบอก
สีนวลอ๋อพูดผิดนะคะ ตอนต้นคลิปว่าจิงโจ้พูดผิดนะคะ
สีนวลนวล
อันนี้ก็คือพ่อแม่แท้ๆเลยนะคะ ก็ได้ไปสอบถาม จาก คนนะคะที่เขาอยู่ในเหตุการณ์ใช่ไหมคะคุณแม่ที่เขาเลี้ยงมาก่อนหน้านั้นนะคะเจ้าของเก่านะคะ คนที่ทำคลอดเลยนะคะ แล้วก็เล่าให้ฟังว่าที่จริงพี่หนุ่มก็มีพี่ชายแท้ๆเลยเชือกหนึ่งนะคะ ก็เขาก็มาอยู่แถวบ้านตะกลางเองนะคะ ก็เลยถามคุณแม่ดูนะคะ แต่เขาไม่ได้บอกว่าบุญทุ่มนะเขาบอกว่าพายแบ็คแฮมนะคะ แต่ว่าเปลี่ยนชื่อแล้วเขาบอกมาอย่างนี้ค่ะชื่อว่าบุญทุ่มนะคะ ก็เลยถามคุณแม่เชือกไหนเหรอคุณแม่ คุณแม่ว่า พี่พายบุญทุ่มที่อยู่บ้านใกล้ๆเราไง ตรงนี้เองนะคะ ก็เพิ่งรู้นะคะ ก็คุณพ่อกับคุณแม่ไม่เคยเล่าให้ฟังเลยนะคะ ก็ได้มาสืบเรื่องราวพี่หนุ่มอย่างแท้ๆจริงนะคะ แต่ก็เคยมีโอกาสได้ไปไหว้แม่ของพี่หนุ่มอยู่นะคะ ครั้งหนึ่งนะคะ กับคุณพ่อนะคะ คุณพ่อพาเดินไปนะคะ ไปเยี่ยมแม่พี่หนุ่มถึงลานโชว์ลานแสดงเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปดูมุมข้างๆนะคะ เอามาแม่
อันนั้นจกตัวแล้วบ่
นี่นะคะ <laughs> ได้กินแล้วไม่ครับเลยนะคะ
คุณยายตาฝั่งนี้เป็นไรคะ ตาเสียข้างหนึ่งข้างซ้าย
ของพี่หนุ่มก็ข้างไหนคะพี่หนุ่ม
ครับ
ซ้ายหรือขวาเนาะ
ครับ ยังไงได้กัน
จำไม่ได้เหมือนกันแต่ไม่ขึ้นขาวเลย
แม่นบอก ข้างในก็แม่นนะ
นี่เรามาจะถูก
โน่
พี่หนุ่มตาเสียข้างหนึ่งแต่ว่าเห็นลาง
ข้างในก็โน่นี่
ก็ตาสองสีเหมือนกันนะคะ
ข้าง
รู้สึกว่าสายตาจะไม่ดีอยู่ข้างหนึ่งพี่หนุ่มก็เหมือนกันนะคะ
ลางๆเห็นแต่ลางๆ
ครับ มันก็เสียเลยได้เนี่ย
<laughs>
มาข้างใน
อยู่ตา
ดูนะคะรูปร่าง
เอ๊ะเสียคน
ก็คล้ายๆกันนะคะก็ไม่ได้เหมือนกันจนเกินไปแต่ว่าคล้ายๆกันนะคะ
ตาเสียข้างนี้
ถ้าเกิดว่าอาบน้ำขัดตัวแล้วก็แต่งตัวนี่ก็
เพราะว่าเกิดจากฟ้าผ่าลงไง ฟ้าผ่าลงแล้วก็เลยเสียวตาข้างนี้
อ๋อฟ้าผ่า ก็เลยเสียตาข้างหนึ่งใช่ไหมคะ ก็
ฟ้าผ่าลงอ่ะ
เป็นนานยังคะ
เป็นตั้งแต่เขาอายุ 16 ปีนะ
ตั้งแต่อายุ16 ปี พาลงข้างๆเขาเหรอคะ
จ้ะมันเขาจะยืนอยู่ตรงนี้ฟ้าผ่าจะลงข้างๆเขา
อ๋อ
แต่คนนี้คือเตี้ยอยู่ที่
ทีนี้ก็เกิดเหตุการณ์ก็คือฟ้าผ่านะคะสังเกตนะคะที่ดวงตาอีกข้างหนึ่งของพี่บุญทุ่มนะคะก็คือ
ก็เลยเสียวตาข้างหนึ่ง
จะเป็นตาออกตาสีขาวนะคะตาใสๆหน่อยนะคะ ก็ แม่ควานก็บอกว่าเกิดจากนะคะเหตุการณ์ก็คือฟ้าผ่านะคะฟ้าผ่าลง
ฟ้าผ่าลง เขาอยู่ใกล้ตรงฟ้าผ่าลง
นะคะลงใกล้ๆเขานะคะทำให้เขาเสียตาไปข้างหนึ่งนะคะ แล้วก็ยังเห็นอยู่ใช่ไหมคะ
ลางๆตาข้างหนึ่งยังดีอยู่
ลางๆนะคะ ตาข้างหนึ่งก็ยังดีนะคะ
ตรงเขาก็แคบนะแคบไปหน่อย
ก็หน้าฝนนะคะก็ จะแฉะหน่อยนะคะก็จะประมาณนี้เลย
ก็จะอยู่ประมาณนี้แหละ
นี่เขาจะตกมันช่วงเดือนไหนคะนี่
เดือนช่วงเดือนบางทีก็ กรกฎาสิงหา บางทีก็มิถุนากรกฎาสิงหาแล้วแต่ว่าเขาจะสมบูรณ์เร็วก็สมบูรณ์ดีก็เร็ว
ก็พี่หนุ่มเท่ากับพี่หนุ่มเลยนะคะ ก็ แล้วพี่หนุ่มก็จะเดือนสิงหาเนาะคุณแม่
สิงหากันยาตุลา
ก็ตกใกล้ๆเคียงกันเลยนะคะ
ปีที่แล้วก็สิงหากันยาตุลาพฤศจิกาก็ยังตกอยู่ห้าเดือนน่ะ ตกนาน
โอ้ตก 5 เดือนเลยนะคะ
เพราะว่าปีนี้เขาตกนาน
ก็ตกปีละครั้งนะคะ
ทุกปีเขาจะตกแค่ 3 เดือนหรือ2 เดือนแต่ปีนี้แหละนานเนี่ย5 เดือน
ก็
ก่อนมาก็เป็นไรคะ ลายงาเขาเป็นอะไร
เขาเวลาเขากินไงเอาเวลาสับปะรดใช่ไหมเนี่ย
ลายงาที่มันเกี่ยวๆ
นั่นแหละมันก็เอาแต่สับปะรดแทง มั่งแทงกับต้นอะไรเขามั่ง
อ๋อ ปลายงาก็ชอบแทงนะเหมือนกับพี่หนุ่มนะคะ แต่งาใหญ่มากเลยนะคะ
ก็จะเอาแทงงาเขาก่อน
ใหญ่เท่าขาน้องเจแปนเลยนะคะในอนาคต
ไอ้พี่หนุ่มโตขึ้นก็หุ่นเป็นแบบนี้แหละเนาะ
ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะคะพี่หนุ่มนะคะ เดี๋ยวก็จะมีโอกาสได้ยืนคู่กันแน่นอนนะคะ เดี๋ยวให้เราหล่อกันนี้เนาะไปประชันความหล่อกันเลยนะคะพี่กับน้อง
โอ้เขาเอางาแทงสับปะรด
สับปะรดเนี่ยเป็นเรื่องแทงแป๊บอยู่ ล่วงกันนอนไป
อ
อืม
มันคล้ายๆกับอาวุธเขาน่ะ
๋อ เวลาเขากินเขาจะทำอย่างนี้นะคะงาก็เลยเป็นแบบนั้นเนาะ
มันเลยเป็นแบบนั้นก็จะแทงเป็นต้นไม้เป็นอะไรก็ช่างเขาจะแทงกับงาเขาก่อน
อ๋อก็เลยเป็นรอย
แน่นอน มันก็หักออกเป็นงากระเด็นมาแล้วครั้งหนึ่งอันนี้
อ๋อพี่หนุ่มเขา
ท่อนนี้จะเป็นท่อนที่สอง
จะทำอะไรคะ
พี่หนุ่มเขาจะเอาตี
ตีดินบอก
กับเท้า
ขา
บอกเมื่อกี้นะ
ตีกับขาเขา
ตีขาตีดิน
อันนี้จะเอางาแหละ
ตีพื้น
น่ะ
<laughs> จริงๆวนนั่น
<laughs> เพิ่งเห็นนะคะแปลกมากๆเลยนะคะ
มันจะตีกับงาเขาหนังเนาะกินต้นไม้ก็เหมือนกัน
ก็พี่ชายกับน้องชายก็แตกต่างกันคนละขั้วเลยนะคะ
น่ะมันจะแทงแบบนั้นแหละ
เดือนหกหวังว่าจะได้เจอกันนะเจ้าบุญทุ่มกับพี่หนุ่มนะ
ก็อาบน้ำหล่อไป
อาบน้ำก็รอ
ประชันความหล่อกันเลยนะคะ ช่วงนี้ก็ฝนตกสงสัยชอบเล่นแฉะเหมือนกันใช่ไหมคะนี่
ชอบเล่นล่นโคลนเห็นไหมดิน
ชอบเล่นขี้ดินขี้โคลน
ยิ่งเป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้เพราะอะไรเขาเล่นอย่างเดียวน่ะ ยิ่งฝนตกแบบนี้ยิ่งชอบเล่น
ถึ
โคลนอะไรโอ้โหนั่งอะไรไม่ได้หรอกจับโยน
งจะอาบน้ำให้สวยๆแล้วไม่ชอบสวยๆนะคะเหมือนเดิมนะคะ
ก็เหมือนเดิม เหมือนเดิม
ชอบเล่นโคลนนะคะ
ชอบเล่นโคลนเล่นดิน แต่งตัวยังไงก็เหมือนเดิม นอกจากแต่งตัวใส่ชุดออกงานแค่นั้นแหละจะรอหน่อย
<laughs>
หน้าเหมือนกันมากเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
โตนะไปแม่ชีนะไปคือเนาะแต่ให้กับ
เหมือนเลย
แต่
เคยตัวเจียงมองก็คือละ
ว่าต้องอาบน้ำ
หน้าหน่อยเฮ้ย เออ
ก็จะเหมือนกัน
นะคะถ้าขัดตัวดีๆก็จะเห็นสีผิวสีเผือกของเขานะคะ
ข้างหน้าข้างหน้า
ข้างหน้าอุ้ยสวยนะคะ
นี่ก็เศร้าจิ้มเลยเนี่ยทางมันนี่ก็เศร้าจิ้มมันจะเปลือกหมด
รูปร่างสวยเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าพี่บุญทุ่มน่าจะได้คุณพ่อไปเยอะนะคะเพราะคุณพ่อจะสีเผือกมากนะคะ
คนโตเนาะคนโตเขาจะเหมือนพ่อเขา
เป็นพี่ชายคนโตเลยนะคะ ก็เขามีพี่น้องทั้งหมดกี่เชือกนะคุณแม่8 เชือกไหม
เออแปดเชือก
8 เชือกนะคะ
เห็น ลุงบอกว่าแปดเชือก
8 เชือก อันนี้ก็คุณแม่ก็เพิ่งคลอดลูกน่าจะ1 ปีแล้วมั้งนะคะ
จำไม่ได้แล้วเพราะว่าแม่
คุณแม่สิ อุ้ย
ตกใจ
ตกใจ
ตกใจหมา
ก็ตกใจ
ตกใจสุนัข
ก็ตกใจ ก็ตกใจนะ
นะคะ
เนี่ยตกใจปล่อย
หนูเห็น
ช้างก็ไม่ชอบสุนัขเท่าไหร่เนาะ
ใช่ค่ะส่วนมากช้างจะไม่ค่อยถูกกันกับสุนัขนะคะ
น่ะ โดน รถวง
<laughs> แม่ก็ตกใจพ่อแม่หนูก็ตกใจพ่อหนูนะคะ
นู่นจะสองตัวนั้นก็ตกใจนู่นไปแล้วนู่น
วิ่งหนีไปแล้ว
นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ค่ะก็ขอฝากช่อง ของแม่ควานของพี่บุญทุ่มด้วยนะคะ
บุญ ของบุญขอฝากช่องบุญทุ่มเสียงใสกับ ของหนุ่มสุรินทร์ด้วยนะคะแม่ FC ฝากเมตตาบุ
<laughs> ค่ะ
มา
ญทุ่มด้วยนะค
ก็
ตามพี่ชายของพี่หนุ่มด้วยนะคะ
ะจ้า จ้าพี่ชายของพี่หนุ่มด้วยนะคะ
ใช่ค่ะก็ติดตามได้นะคะไว้ถ้ามีโอกาสก็จะได้มาถ่ายรูปคู่กันแน่นอนนะคะมาถ่ายรูปคู่กันแล้วก็มาทำคลิปร่วมกันแน่นอนนะคะ
จ้า ตอนพูดไม่เป็นจ้า จ้า เดี๋ยวจะเทียบให้ดูว่าใครหล่อกว่ากัน
นี่ก็อยู่ข้างๆวัดเองนะคะนี่
ใช่ค่ะนี่ก็อยู่ใกล้ๆวัดเองนะคะนี่
ค่ะข้างๆวัดเลย
นะคะไว้มีโอกาสได้พามาแน่นอนนะคะก็สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะคะขอบคุณค่ะ
นู่นค่ะโบสถ์